안녕하세요 คลิปนี้นะคะ Journey with Satang ขออาสาพาทุกคนไปรู้จักกับเมือง busan เมืองริมทะเลสุดจะน่ารัก ส่งตรงจากเกาหลีใต้ ที่นี่มีทั้งแหล่งท่องเที่ยวเก๋ๆ จุดถ่ายรูปชิคๆ landscape สุดปัง ย่านช้อปปิ้ง อาหารอร่อยๆ แสงสียามค่ำคืนสวยๆ พูดเลยนะคะว่าใครมาที่นี่ก็ต้องหลงรักอย่างแน่นอน ถ้าพร้อมแล้วเราไปรู้จักกับเมืองนี้พร้อมๆกันเลยค่ะ ทริปนี้เราเริ่มต้นออกเดินทางจากเมืองคยองจู โดยเราจะนั่งรถบัสไปประมาณ 1 ชั่วโมงค่ะ
ตอนนี้นะคะเช็คเอาท์ออกจากที่โรงแรม B House เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราเดินไปที่ป้ายรถบัส Intercity Bus Terminal นะคะ เดี๋ยวจะนั่งรถไฟปูซานละ
และตอนนี้นะคะเราก็มาถึงที่เมือง busan แล้วค่ะ อันดับแรกเดี๋ยวเราจะนั่งแท็กซี่ไปเช็คอินกันที่โรงแรมกันก่อนเลย โดยที่พักของเรานะคะอยู่ที่หาดกวางอันลีนั่นเอง และจะบอกว่าที่พักวิวสวยมากค่ะทุกคน เพราะเขามี rooftop ข้างบนแบบนี้เลย ก็คือมองเห็นสะพานกวางอันด้วยนะคะ รวมถึงตอนเย็นๆเนี่ยก็สามารถมานั่งจิบไวน์ชมวิวบรรยากาศกันได้แบบฟินๆเลย ก็แนะนำมากๆนะคะ โรงแรมชื่อ H Avenue Hotel กวางอันลี Branch ค่ะ เก็บของกันเสร็จเรียบร้อย เราก็ไปเตรียมหาข้าวกลางวันกินกันก่อนที่จะไปเที่ยวกันที่วัดแฮดงยงกุงซาค่ะ สำหรับการเดินทางไปที่วัดนะคะ เราจะ take bus สาย 1001 ไปประมาณ 1 ชั่วโมงค่ะ ลงจากบัสนะคะ เราก็ต้องเดินกันต่ออีกประมาณ 10 นาทีค่ะ แล้วถ้าสังเกตเนี่ยก็คือรถติดมากวันนี้ เพราะเนื่องจากเป็นวันปีใหม่ค่ะ คนเกาเนี่ยก็แห่กันมาไหว้ที่วัดนี้เช่นกัน ระหว่างทางเข้าวัดนะคะ ก็จะมีของขายวางเต็มไปหมดเลยค่ะ รวมไปถึงขนมโฮต็อก ซึ่งเป็นขนมชื่อดังของเมือง busan เลย ขนมนี้เนี่ยจะเป็นขนมแป้งทอดนะคะ แล้วก็สอดไส้น้ำตาลทรายแดง ยังไงมาถึงเมืองนี้แล้วเนี่ยอย่าลืมมาลองกันด้วย ว่าแล้วนะคะ เราก็มาทำความรู้จักกับวัดแฮดงยงกุนซากันสักหน่อยค่ะ วัดนี้นะคะเป็นวัดพุทธที่เก่าแก่มากๆ สร้างมาตั้งแต่สมัยยุคโคยอนะคะ หรือปีคศ 1376 นั่นเอง วัดนี้เนี่ยสร้างอยู่ที่โขดหินริมทะเลเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยมันสวยมากๆค่ะทุกคน มาถึงวัดนี้นะคะ ไฮไลท์ของเขาเนี่ยก็คือจะมีการให้ซื้อเทียนที่เป็นรูปตรงกับปีเกิดของเรานะคะ แล้วก็จะให้เราเนี่ยทำการเขียนคำอธิษฐานได้ 1 ข้อค่ะ ใกล้ๆกันกับวัดนะคะ จะมี outlet อยู่อันหนึ่งที่ใหญ่มากๆ ชื่อ Lotte Premium Outlet ดง busan นะคะ ที่นี่เนี่ยจะมีแบรนด์ตั้งแต่ Adidas Nike ไปจนถึงแบรนด์ High End แบบ Gucci Fendi Burberry เลยนะคะ
ตอนนี้ออกมาจาก outlet แล้วนะคะ สิ่งที่ได้ก็คือเสื้อตัวที่ใส่อยู่วันนี้ตัวเดียวเลย
เช้าวันที่ 2 นะคะ เรามาเริ่มเที่ยวกันที่ออยุกโดสกายวอล์คค่ะ ที่นี่เนี่ยคือทางเดินลอยฟ้าพื้นกระจก ที่ยื่นออกไปในทะเลบนหน้าผาบริเวณใกล้กับเกาะออยุกโดนะคะ ทางเดินอันนี้เนี่ยยาวประมาณ 35 เมตรด้วยกันค่ะ ก็มาสัมผัสความหวาดเสียวกันเล็กน้อย พร้อมกับชมวิวสวยๆของทะเล ถัดมานะคะเราแวบเข้ามาช้อปปิ้งกันที่ถนนซอมยอน First Street ย่านนี้นะคะจัดเป็นแหล่งแฟชั่น เสื้อผ้าเครื่องสำอาง คาเฟ่ร้านอาหารของวัยรุ่นปูซานเลย รวมถึงมีสตรีทฟู้ดให้ลองกันจุกๆด้วยค่ะ ย่านนี้นะคะก็ยังมีร้านหม้อไฟทะเลร้านดัง ชื่อร้านแกมิจิบตั้งอยู่ด้วย เขาบอกว่าร้านนี้เนี่ยอร่อยมาก ยิ่งกินกับข้าวสวยร้อนๆเนี่ยคือแบบใช่เลยค่ะหม้อหนึ่งสำหรับไซส์3คนเนี่ยก็จะอยู่ที่ประมาณ 1,000 บาทค่ะ เดินมาจากร้านไม่ไกลนะคะ เราจะพบกับถนนสายคาเฟ่จอนโพ ที่นี่เนี่ยถูกรับเลือกให้เป็นหนึ่งใน 52 World Destinations of the Year โดย New York Times เลยทีเดียวค่ะ
ตอนนี้นะคะมาถึงถนนสายคาเฟ่แล้วก็งงว่ามันมีอะไรวะ <laughs> เป็นร้านแบบ ก็มีร้านนะแต่เราก็รู้สึกว่ามันไม่ได้อะไรขนาดนั้น
นั่นแหละค่ะคุณผู้ชมเราก็เลยตัดสินใจข้ามฝั่งมาเที่ยวกันที่หาดแฮอุนแดค่ะ ที่หาดแฮอุนแดนะคะ จะมีคาเฟ่ดีไซน์สุดเก๋ที่ต้องมาเช็คอินกันให้ได้เลย ชื่อเรนเดจาวูค่ะ เดินจากคาเฟ่ตะกี้มาไม่กี่ก้าวนะคะ เราก็จะเจอกับทางขึ้นรถไฟปุ๊กปิ๊กสีสี ชื่อดังของเมืองปูซานหรือ Blue Line Park นั่นเอง
ตอนนี้นะคะกำลังรอขึ้น น้องรถไฟปุกปิก ก็คือรอมาตั้งแต่3:50 ตอนนี้4:10แล้ว 20 นาทียังไม่ได้ขึ้นเลยค่ะ เราจองเป็นรอบ4โมงมาแถวคือยาวเหยียด
ค่าขึ้นเจ้าน้องคันนี้นะคะ ก็อยู่ที่ประมาณคนละ 400 บาทต่อขานะคะ ก็ถือว่าแรงเอาเรื่องเลยทีเดียว แต่วิวที่ได้เนี่ยก็ถือว่าสวยแล้วก็คุ้มค่ามาก ซึ่งเราแนะนำมากๆเลยนะคะ ว่าให้จองล่วงหน้าผ่านทางเว็บไซต์ออนไลน์ของ Blue Line Park มาก่อนเลย ซึ่งเดี๋ยวเราจะแปะไว้ใน description ข้างล่างคลิปให้นะคะ เพราะไม่งั้นเนี่ยเราจะไม่ได้ขึ้นกันเนาะ กลับเนี่ยเราเลือกที่จะนั่งรถไฟ Beach Train กลับมาที่หาดแฮอุนแด แล้วก็มาชมแสงสียามค่ำคืนพอดีเลยค่ะ โดยช่วงที่เรามานะคะ ก็เป็นช่วงปีใหม่ต้อนรับปีกระต่ายพอดีก็เลยจะมีเจ้าน้องรูปปั้นกระต่ายมาตั้งอยู่ที่หาดด้วยน่ารักมากๆ จากนั้นเราก็มาเดินเที่ยวเล่นหาของกินกันต่อที่ย่านแฮอุนแดเลยค่ะ ซึ่งถ้ามาเที่ยวที่ย่านนี้แล้วเนี่ยก็อย่าพลาดที่จะมาเดินตลาดแฮอุนแดด้วยนะคะ เพราะที่นี่เนี่ยเป็นหนึ่งในตลาดดั้งเดิมของเมืองปูซานที่เต็มไปด้วยร้านอาหารทะเลสดๆ สตรีทฟู้ดเกาหลี เสื้อผ้าของใช้ต่างๆ ก็คือครบมาก เปิดยาวๆตั้งแต่ 9 โมงถึง 4 ทุ่มไปเลยค่ะ เดินจนหิวแล้วเราก็เดินดุ่มๆมาเจอร้านปิ้งย่างโอบันจัง ร้านที่ดีงามจนเราอยากบอกต่อเลยค่ะ เพราะเนื้อเขาเนี่ยนุ่มแล้วก็ดีงามสุดๆ วันที่ 3 นะคะ เรามาเที่ยวกันที่ตลาดปลาและอาหารทะเลที่ใหญ่ที่สุดของเกาหลีใต้ ตลาดปลาจากาชิค่ะ ที่นี่เนี่ยตั้งอยู่ริมท่าเรือนัมโพ แล้วเขาจะเอาอาหารทะเลขึ้นมากันสดๆเลย ที่นี่เหมาะกับมาชิม king crab และซาชิมิต่างๆมาก เราไม่ได้กิน king crab นะคะ เนื่องจากแพงเกินไป ที่เราได้มาลองกินนะคะ ก็คือเป็นซาชิมิปลาลิ้นหมาค่ะทุกคน อันนี้คุณป้าเจ้าของร้านเขาแนะนำเนาะ แล้วก็มีปลาทอดด้วย ก็อร่อยดีค่ะ จากตรงตลาดปลาเนี่ยเราไปต่อกันที่หมู่บ้านวัฒนธรรมคัมชอน ที่นี่เป็นแลนด์มาร์คที่สำคัญมากๆของเมืองปูซานค่ะ เขาทำเป็นเมืองสีสันสดใสบนเนินเขา มีจุดถ่ายรูปมากมาย น่ารักสุดๆ เนี่ยเราแนะนำให้มาที่นี่เช้าๆเลยนะคะ เพราะคนจะได้ไม่เยอะมาก โดยที่นี่เนี่ยก็จะมีคาเฟ่ตั้งแบบว่าเรียงรายเป็น10 10ร้านเลยนะคะ แต่พวกเราเนี่ยมาจบกันที่เจ้าร้านสีชมพูร้านนี้นี่เอง ตรงนี้เนี่ยก็จะมองเห็นวิวหมู่บ้านสวยๆเลย ถัดมานะคะเรามาเที่ยวกันที่หมู่บ้านวัฒนธรรมฮูอินยอน จะบอกว่าเราชอบที่นี่มากเลยอ่ะเขามันแบบ feel ซันโตรินีสุดๆ คาเฟ่นี่คือมีให้เพียบ คนเกามาเที่ยวกันแบบเยอะสุดๆ จุดถ่ายรูปก็คือพรึบพรับมากค่ะทุกคน ห้ามพลาดเลย จากนั้นนะคะเราเดินข้ามสะพานนำหังสะพานคนเดินได้ที่เชื่อมระหว่างฝั่งซองโดและฝั่งยองโด ซึ่งเราจะเดินกันไปที่หาดซองโดนั่นเอง หาดซองโดนะคะ เขาก็จะมีกระเช้าชมวิวหาดด้วย ให้นั่งกันยาวๆ 1.6 กิโลเลย ข้ามไปที่อีกฝั่งนะคะ ซึ่งเป็นที่ตั้งของอีกหนึ่งแลนด์มาร์ค นั่นคือซองโด Suspension Bridge ค่ะ จากหาดซองโดนะคะ เรามาต่อกันที่ย่านนัมโพดง ย่านช้อปปิ้งที่ใหญ่ที่สุดของ busan จนได้ชื่อว่าเป็นเมียงดงของ busan ไปเลยค่ะ เช้าวันที่ 4 นะคะ เราเริ่มต้นวันด้วยการมาหากาแฟกินกันก่อนเลย โดยร้านนี้เนี่ยอยู่ใกล้ๆกับโรงแรมของเรานั่นเอง ชื่อร้าน Dancing Cup Coffee ค่ะ มานะคะ เราไปเที่ยวกันที่ศาลเจ้าชุงยุนซา ที่นี่เนี่ยเป็นอนุสรณ์สถานที่เขาสร้างแล้วก็อุทิศให้กับเหล่าทหารเกาหลีที่ไปสู้รบกับกองทัพญี่ปุ่นนั่นเอง ก่อนกลับนะคะ เรามาแวะห้างชินเซเกที่เซ็นทรัลซิตี้ ที่นี่เนี่ยจะเป็นห้างหรูเหมือน feel เซ็นทรัลเอมบ s ซีบ้านเราเลย ก็เหมาะกับใครที่มาตามล่าหาของแบรนด์เนมทั้งน้ำหอมกระเป๋าเสื้อผ้าเลยนะคะ แล้วข้างล่างเนี่ยก็จะมีร้านอาหารรวมไปถึงซุปเปอร์มาร์เก็ตด้วย จากลา busan เราแวะมาถ่ายรูปกันที่หาดกวางอันลีกันอีกสักรอบหนึ่งค่ะ และนี่ก็เป็นอันจบทริป busan ของพวกเราแล้วค่ะสำหรับใครที่ชอบเนี่ยก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ บ๊ายบาย